กราบขอบพระคุณบริษัทเฮมเปลที่ได้ให้เกียรติเยี่ยมชมและร่วมพูดคุยกับบริษัทไดเมทสยามจำกัดมหาชนและบริษัทไดเมทเพ้นท์จำกัดในทิศทางของผลิตภัณฑ์และการให้บริการบริษัทไดเมทมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องและเพื่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนพร้อมไปกับการสร้างประโยชน์สู่สังคมไทยโดยการร่วมสรรสร้างและแบ่งปันความสุขกับคืนสู่ชุมชนในทุกๆขั้นตอนของการปฏิบัติงานซึ่งได้ใส่ใจถึงคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมเพราะบริษัทเชื่อเสมอว่าการเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นพนักงานลูกค้า และผู้ถือหุ้นตลอดจนสังคมและสิ่งแวดล้อมจะทำให้เราเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นอย่างไรบ้างคะสาระดีๆจากไดเมทเพื่อนๆสามารถติดตามสาระดีๆและข่าวสารของไดเมทได้ที่นี่เพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์สีไดเมทสีทาบ้านสีทาอาคารสีอุตสาหกรรมงานสั่งผลิตงาน โอ อี เอ็ม สามารถติดต่อโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ